Kingdom Heroes M เกมภาคต่อของสามก๊กที่จะทำให้ทุกคนตื่นเต้นเร้าใจ ในเกมมีแผนที่มากกว่า หนึ่งร้อย ฉบับ เหมือนโลกจริงในเกมออนไลน์ ขุนพลสามก๊กจิตทหารกลับมาอีกครั้ง การเล่นเกมแบบเลื่อนด้านข้าง ประสบการณ์ที่ไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่มันคือความตื่นเต้นเร้าใจไหน เย้ พวกเรา train มือใหม่เสร็จแล้ว
อืม
มาดูภารกิจของพวกเรากันเถอะ ภารกิจทั่วไปคลิกที่มุมขวาบน แค่นี้ก็จะได้รับภารกิจแล้ว หรือจะใช้อันนี้ก็ได้ภารกิจอัตโนมัติ ไปรับ up level กันเลย
อ๋อแล้วก็เพราะว่าแผนที่ของเราตรงนี้เนี่ยมันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นถ้าอยากสมมุติว่าอยากกดซินเย่ตรงนี้โดยตรง
อ่ะ
ใช่ กดส่งตัว พอกดส่งตัวพวกเราก็จะสามารถบินไปที่ซินเย่ได้เลย มันคือฟังก์ชันรองเท้าบิน สิ่งที่ต้องใช้ก็คือตำลึงทอง
กำลึงทอง
สี่ตำลึงทอง
อ๋อ
ตรงนี้โหมด auto ด้านข้างก็จะมีสถานที่ต่างๆเนี่ยโชว์อยู่ นี่ค่ายทหารหรือว่าโรงเตี๊ยม
โรงเตี๊ยม ค่ายทหาร โกดัง ร้านอาวุธ อื่นๆ พวกเราใช้อันนี้ในการหาทางอัตโนมัติ
หาเส้นทาง
ไม่อย่างนั้นพวกเราก็คงหาทางไม่เจอ
เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยนะคะมันใหญ่มากๆ เราหาไม่เจอ
อ่ะ พูดถึงโรงเตี๊ยม ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชัน ก็คือพวกเราสามารถส่งตัวจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งได้ จริงๆก็คล้ายๆกับ
ประมาณนี้แหละ
skill รองเท้า
เพียงแต่ว่ารองเท้าบินอ่ะจะต้องใช้ตำลึงทอง โรงเตี๊ยมอ่ะก็จะต้องใช้เหรียญ
อ๋อเตียงของเราใช่แหละ
ใช่แล้ว ถึงแล้
โรงเตี๊ยม
ว
จะมีสาวสวยมาต้อนรับ <laughs>
<laughs>
ฮัลโหลเขาแกเนี้ย แล้วตรงเนี้ยก็จะเหมือนเมื่อกี้นี้ จะกดส่งตัวได้ แล้วสิ่งจะได้ก็คือเหรียญในเกม และมันยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือ
อืม
ตั้งให้เป็นจุดกำเนิด
ใช่แล้ว
เพราะว่าบางทีเราอาจจะอยู่เมืองอื่น แล้วก็ตายที่นั่น ต้องวิ่งกลับไปกลับมาเมืองเกิดอีก มันวุ่นวาย นี่ก็คือฟังก์ชันของโรงเตี๊ยมแหละ
อืม แล้วก็บนแผนที่ของเราอ่ะ ข้างบนแผนที่มันยังมีอันนี้นะ มีคำแนะนำที่มุมล่างซ้าย
ได้นำ
มันคือคำแนะนำสถานที่ฝึกฝนนั่นเอง ระดับเวลของพวกเราตอนนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับสามที่นี้ พวกเราก็จะไปที่ซินเยกันได้แล้ว ออกเดินทางไปซินเยกันเลย
โอเคโอเค เราส่งตัวต่อ เลือกฟังก์ชันรองเท้าบิน
บินไปเลย
ปิ้ว
สามวิก็ถึงแล้ว
ไม่ถึงสองวิ ศูนย์จุดห้า วิเท่านั้น ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ พ่อม่อนของเราอยู่ที่
กดที่แผนที่
ที่นี่
มอนสเตอร์อยู่ที่ตะวันตก
ตรงนี้ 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 ก็
go go go
เราขำคนอื่นทำไม ยังมีความเจ๋งอยู่ที่เราอะไร
ใช่ใช่
หรืออื่นๆเรามีรายละเอียดอยู่ ท่านพี่เข้าไปดูในนี้